สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ สมุนไพรสุดยอดแห่งปี64ที่ว่าดีและดีที่สุดก็ว่าได้ แก้ปวด แก้เส้นยึดเส้นตึง แก้บ้านหมุน แก้น้ำในหูบ่ทอกัน คนที่เป็นตามที่กล่าวมานี่ ได้ลองได้ทำได้นั่นแล้วสิบอกเลยว่าดีคำว่าปวดบ่ว่าปวดหมองใด ปวดหลังปวดเอว ปวดแข้งปวดขาปวดก้นกบลงจองของน่องไปลงขา ปวดน้ำเส้นน้ำเอ็น มาต้นผักเสียนพีนะพี่น้องนะ เบิ่งดีๆ ดอกมันสีเหลืองนะครับ เม็ดมันก็สียาวๆนะครับจังสี่เลยนะครับ ทุกคนรู้ดี การทำเพื่อการแก้ปวดต่างๆ ตามที่ว่ามานะพี่น้อง ให้พี่น้องเอาหาผักเสียนพีไปล้างน้ำล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ตากแดดให้แห้ง ต้มแล้วก็ ก่อนสิกินมาบวกกับน้ำผึ้งจักหน่อย หรือว่าดองกับเหล้าขาวจัก5 ถึง 7 มื้อแล้วก็ถ้าเขาสิกินเขาก็เอามาบวกกับน้ำผึ้งเพื่อให้มันกินง่ายนะพี่น้องเพื่อเพราะว่าอันนี้มันมีรสขมนะครับ อันนี้ตามที่ FC การันตีมาประมาณ7 ถึง 10 มื้ออยู่คิงนิ่ง <laughs> เส้นบ่ยึดเส้นบ่ตึง เอวบ่ปวดกล้ามเนื้อบ่ปวดก็ทำตามวิธีนั่นนะพี่น้อง หรือถ้าปวดน้ำ คอมือน้ำนิ้วมือน้ำส่วนต่างๆเขาก็เอาใบจาก ใจพอประมาณนะพี่น้องมาตำๆแล้วก็โปะเลย หรือบวกเกลือจากน้อยน้อยนึงหรือบวกกับเหล้าขาวจากน้อยนึงก็โปะทาเลยแล้วก็ผ่าพันไว้เท่านั้นเอง <laughs> พวกอาการปวดต่างๆนี่ บ่ต้องพูดถึง ถ้าปวดน้ำหู ปวดหูเป็นน้ำหนวกนี่ยังสันนะเขาก็เอาใบมันใบสดนะพี่น้องแล้วก็มายองๆตอนนี้ แล้วก็ไปอุดหูเท่านั้นเอง นี่ <laughs> เรื่องการแก้ปวดนี่ ยกให้ผักเสียนผีโลดนะแล้วการแก้วิงเวียนหัว น้ำในหูบ่ทอกัน แล้วกะบ้านหมุนต้องสมุนไพรตัวนี้ confirm นี่ครับ ต้นน้ำนมราชสีห์นะครับ หาง่ายมีอยู่ทั่วไป การแก้อาการที่ว่ามาก็คือเขาหาต้นน้ำนมราชสีห์นี่โดยพอประมาณนะพี่น้อง เราไปล้างน้ำตากแดด ให้แห้ง แล้วก็มาต้มดื่มเท่านั้นเองนะครับ ต้มดื่มเป็นประจำตามอาการที่ว่ามานี่ก็ จุดปุ๊ดตองสมุนไพรที่ว่ามานี่ อีสานบ่เจ้าบ่ได้นั่นเองนะพี่น้อง มีแต่ FC การันตีมาเองนะอีสานบ่เจ้าบ่ได้โมเมบ่ได้เว้าเกินไปอิหลีนะครับ อันนี้มันคือความจริงที่ เพิ่นใช้ เพิ่นลอง เพิ่นทำแล้ว เพิ่นดีขึ้น เพิ่นนั่นขึ้นอีหลีนะครับ อันนี้เพิ่นคอนเฟิร์มมาบอกอีสานบ่เจ้า การันตีมาบอกอีสานบ่เจ้าว่า อันจังซี่มันดีอีหลี สองสมุนไพรตัวนี้นะครับ การแก้ปวดด้วยผักเสี้ยนผีนี่มันดีนะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นของธรรมชาติ มันร่างกายเฮาบ่ได้ไปเสี่ยงกับสารอีหยังต่างๆ สารพวกสเตียรอยด์อีหยังนั่นบ่มีนะพี่น้อง อันนี้คือธรรมชาติล้วนๆ ในเมื่อสองสมุนไพรนี่ที่คนใช้แล้วเห็นผลดีอีหลี อีสานบ่เจ้าก็ขอนำมาเป็นสมุนไพรแห่งปี 64 เลยแหละนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเยี่ยมอีหลี เยี่ยมจริงๆ ข้อดีจากการเฮาดูแลร่างกายของเฮาด้วยสมุนไพรจากธรรมชาตินะพี่น้อง มันก็ยังลดต้นทุน ลดการเสี่ยงต่อสารอีหยังต่างๆ นะ ไอ้พวกสเตียรอยด์เฮาบ่ต้องไปเสี่ยงกับมัน เฮาเอาจากธรรมชาติมาทำด้วยมือเฮาเอง กินด้วยโตเฮาเอง แล้วก็ร่างกายของเฮาก็ดีของเฮาเอง <laughs> เฮ้ย สุดยอดบ่ล่ะ ร่างกายของเฮาสิดีและแข็งแรง บ่จำเป็นต้องไปใช้ของแพงดอกเด้อ สวัสดีครับ